สวัสดีเพื่อนๆจ้า วันนี้กินตำบักหุ่งเด้อกับขาหมู ทอดขาหมู อบขาหมูจ้ะ เพื่อนๆ ยายไปย่างเล่นทะเลมา <laughs> บ่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่ง กลับมาหิวข้าว ฟ้าวตำ ฟ้าวตำจ้ะ ก็เลยบ่ถ่ายตอนตำเบิ่ง ตำบักส้มตำซื่อๆก็บ่ต้องเบิ่งก็ได้เนาะ ตอนเบิ่งตอนจบแล้วตอนนี้ล่ะเนาะเพื่อนๆจ๋า มากินส้มตำเด้อเพื่อนๆ มื้อนี้อากาศหนาวจ้ะ อากาศหนาวมากๆเลยเพื่อนๆ อากาศหนาวมากๆเลย มากินส้มตำกับยายแอ็ดเด้อ มื้อนี้บ้านเฮาเป็นจั่งใดแหน่อากาศ มากินส้มตำกับยายแอ็ดเด้อจ้า ไปย่างออกกำลังกายทะเลมาจ้ะ ก็เลยมาก็มาเอาขาหมูมาอบ อบแล้วก็ฟ้าวตำส้มตำ มีมะระเด้อเพื่อนๆ มื้อนี้ ไปอันร้านไทยมาแล่นไป พอดีเหลืออยู่สองหน่วย เอามาหน่วยหนึ่ง ก็ได้บักหุ่ง ได้บักเขือเนาะ บักเขือก็ค่อยๆยอมกินเอา เอามาตำส้มตำ บางมื้อก็เอามากินเป็นหน่วยเนาะ มันบ่มีคือบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาก็ธรรมดาละเพื่อนๆจ๋า แต่อยู่นี่มันบ่ธรรมดาเด้เพื่อนๆ <laughs> เห็นเพื่อนๆกินก็อยากเด้ อยู่เมืองนอก แต่ว่าเฮาไปร้านอันซูเปอร์มาร์เก็ตธรรมดา ถ้าไปทันมันก็สิได้อยู่จ้ะ เพราะว่ามันไปดนไปช้า บ่ฮู้ว่าเขามามื้อใด ไปมันจะพ้อแต่หน่วยสุกจ้ะ พ้อแต่หน่วยสุก มันก็เลยเอามาตำบ่ได้ มันเป็นสุกไปแล้วเนาะ มาจากแอฟริกาหลายอยู่จ้ะ บ่ได้มาจากเมืองไทยหรอกจ้ะ เห็นเพื่อนๆกินแล้วอยากนำเนาะ อยู่เมืองไทยเฮาเนาะ เพราะอากาศมัน เฮามีผักปองอยู่พี้มันบ่มีจ้ะ แต่อยู่แถวอันสวิตเซอร์แลนด์ อยู่ทางพุ้นเขาปลูกได้แหน่จักหน่อยๆ แต่ว่าอยู่ทางอันอังกฤษมันอากาศมันเย็นจ้ะ ปลูกหยังก็ตายหมด ปลูกบักเขือขนาดเอามาไว้ในทาวน์เฮาส์ เอามาไว้ในอากาศอุ่น กำลังสิมีลูก แต่ว่างามงาม แต่บ่มีลูก แต่ต้องเอามาเฮ็ดในบ้านอุ่นน่ะจ้ะ มาเฮ็ด บัดทีนี้ก็เลย เฮาก็ต้องเฮ็ดความอุ่นให้มันแหมเพื่อนๆจ๋า มาเด้อ มาแซ่บๆกับยายแอ็ด อย่าว่ายายแอ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เด้อเพื่อนๆ เพราะว่าเฮากินแบบ ให้มันแซ่บเนาะเพื่อนๆ กินให้มันแซ่บๆ อันพี่เพื่อนๆ ลูกๆหลานๆที่มากดให้ยายแอ็ด ยายแอ็ดต้องเอิ้นลูกหลานๆได้เนาะ ยายแอ็ด 58 ปีแล้วเนาะจ้า เพื่อนๆจ๋า ยายแอ็ดบ่แม่นอันอายุน้อยๆจะมาเอิ้นเจ้าของยายเนาะ ยายแอ็ด 58 แล้วเนาะ เฮาก็ต้องมาเป็นยายคือกันล่ะเนาะจ้ะ ค่ะ เขาเว้าผิดประการใดก็ขอโทษแหน่เด้อเพื่อนๆ ฮักทุกคนเนาะ ต่างคนต่างฮักกันก็ ยามนี้อังกฤษล็อกดาวน์ บ่ทันได้ฮู้อิหยังเลย บ่ทันได้ฮู้ว่าเขาสิเปิดมื้อใดเลยเพื่อนๆจ๋า คลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อ ถ้าเว้าผิดเว้าถูก ซอยกดไลค์ยายแอ็ดแหน่เด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า เพื่อนๆ จ๋า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ยายแอ็ดแหน่เด้อ กดซับสไครบ์ให้แหน่ เดี๋ยวยายแอ็ดสิไปเข้าไปเบิ่งเพื่อนๆ หรอกจ้า มาจ้า แซ่บๆ